สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับผมเองนะครับ เรียกว่าไงเดี๋ยว เดี๋ยวถ้าผมเปลี่ยนชื่อช่องอีกก็อันนี้คือ ผมก็จะไม่รู้อะขี้เกียจพูด ไม่เถอะ ที่ไหนมาเล่นเก็บเรื่องราวนะ นี่คือจุดพักร้อน เอ๊ะซึ่งผมก็มาเล่นมาแล้ว เล่นนานมากเลย เล่นกว่า กว่าอยู่ กว่าก็นาทีละห้าสิบห้าสิบบาท ผมอีดูเงินเนาะ นี่ รู้สึกจะตรงนี้ไหมอ่านี่นี่ นี่นี่ตรงนี้ ขีดสามขีดนะ กดไป อย่างเลยแล้วเลื่อนลงมาตา เอาระดับอะไรเออ มีบักด้วยเดี๋ยวก็ขอไปที่มัน เลย ผม สี่สาม เล่น ไปเมื่อวานนะ ซึ่งก็นานอยู่นะเกือบหนึ่งชั่วโมง สี่สิบนาทีกว่า ห้าสิบนาที ก็ประมาณนี้ แล้วนี่ นี่ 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 นี่นี่นี่ นี่อะไร โอ้ โย่ของที่ นาย เอามาแทนไม่กวาดหรอกเอามาเรียนเนี่ยลูกบอลเนี่ย ว่า ตัวไป ก็สีกันเลย จะถึงไม่กวาดทำไม อร่อย อืม ที่ไหนไม่รู้นะ ไม่ใช่ตัวนี้ค่ะแต่ผมรู้เหมือนว่าจุดอื่นว่า ผมทำไม่ถึงไม่ถึงคือผมแค่แค่มาเล่นนะ อะไรวะน่ะ โจรโจรขโมยเพชร ผมไม่เรียกขโมยเพชรร้านนี้ขอบคุณค่ะ ไม่เสียเพชร ทุกคนผมอยากจะบอกนะ คนที่ชอบ มีแบบจุดนึงอ่ะที่มันมีโคตรเยอะห้าพันนะมั้ง มีน่าจะห้าพันหนึ่งหมื่นได้ห้าพันหรือหนึ่งหมื่นบาทจำไม่ได้แต่โคตรเยอะเยอะกว่าเงินที่ผมมีตอนนี้ ไอ้แล้วมันก็จนซะด้วย แล้วก็จนซะด้วย ทุกคนเห็นว่ามีตกปลานะ แล้วก็มีเอเลี่ยนอยู่ใน ตัว จบเรื่องนี้ ตกปลานี่ฟรี ซึ่งมันมีฟรีนะฟรี แบบฟรี เออ ติดใจตกปลาแล้วก็คล้ายๆแบบฟินนะ ไปตามมาด้วย ตกปลาตกปลาหาเงินได้นะ โอเค ตกแล้วไม่ได้ไม่เสียเปล่านะ อันนี้ที่ฟองเราเอาไปขาย ด้วยกางเกงมาเลยนะ โอ้คงจะตกปลายาวๆฮะไป ต่อ โอ้ได้ขี้ สปีดแล้วเลย เดี๋ยวทุกคน เดี๋ยวผมมานะเดี๋ยวผมมาเอาใช่ปะผมมาเดี๋ยวผมมานะ ไปแล้ว ตัดเลยยาวๆ เอาซ้อมก่อนที่จะไม่คนแบบของไม่มา ไม่เอา แบบปกตินะไม่เอาแบบของที่ที่ไปขายจากข้างนอกนะ มันโคตรเรื่องเลย ไม่ใส่จริงๆก็ใส่ที่เยอะ แต่ว่าได้ไม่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  นะ ไม่อยากจะไปขนมที่มันเป็นไฟด้วย ถ้าหากมันมีซ้อมกันด้วย โอเคโอเคมาแล้วมาแล้ว มาเลยมาเลย โอเคมาแล้ว ไม่พี่ผมก็คุยกับ แม่อยู่นะฮะ เอายังไงดี ตกปลาต่อเลย แบบเหลือเท่าไหร่ เดี๋ยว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  เดี๋ยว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  อะไรเนี่ย ที่ขายปลาก็อยู่หลัง กบเลยต้นไม้ตรงนี้ ป่า ดูเป็นมูตัวก็ ไปทาง ได้เงินก่อน เยอะอยู่เยอะอยู่ เล่นอยู่ชั่วโมงวะเออ ไม่ ไม่ จุดพักยอง อะอ้ออะอ้อ เธออะอ้อ นอนด้วยกันทั่วไป จุดพักร้อน นอนด้วยกันทั่วไป จุดพักร้อน อืม จุดพักร้อน ดีก็แบบตัวมา จุดพักร้อน ผมก็คงจะมาดูหน่อยนะต้องมาเล่น นอนเล่นอยู่ วัดต่อ แม่มาซื้อก๋วยเตี๋ยวเลยนะ โอเค งดเลยโน งำ ไป ลุยกันต่อ เต็มเลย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  จุดพักร้อนว้าวว้าวว้าว อ๋อไปต่อ เนี่ยเสร็จแล้ว ไปเราเก็บเงินต่อ ใครรู้วิธีกับเก็บเงินอันใหม่อ่ะแล้วมันดีกว่าดีกว่าเนี่ย ต้องเดินนานนะ บอกหน่อย ก็ได้ด้วย สมาชิกปกติใช่ผมเข้าสมาชิก ก็นานนะคือเข้ากลุ่มนี้ ก็ จบไปเพียงแค่นี้นะฮะ เรื่องเรื่องไม่มีการเดียวกันก็ ขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ ชุบชุบโอ้ยรุ่น ตามด้วย บาย